สี่ข้อควรรู้ในการซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันแบบไหนใช้ดี อุ๋มอิ๋มมาละจ้า สวัสดีค่ะทุกคน จากที่อิ๋มเคยทำอาหารด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันมาเป็นร้อยเมนู แล้วก็เคยใช้ประมาณ สี่ห้า แบรนด์ ก็มักจะมีคนถามอิ๋มมาเรื่อยๆเลยนะว่าวิธีเลือกหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยเลือกซื้อยี่ห้อไหนดี เอาจริงๆตามตรงมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานความเหมาะสมของแต่ละคนเลย อย่างแรกก็คือเรื่องของงบประมาณตั้งงบไว้เท่าไหร่ ขนาดของความจุเลือกให้เหมาะสมกับคนในครอบครัว ปกติเราทำอาหารบ่อยไหมทำเมนูเล็กหรือว่าเมนูใหญ่ ถ้าจะทำหมูกรอบชาชูหรือว่าจะอบไก่ย่างทั้งตัวก็จะต้องซื้อขนาดใหญ่ สี่ถึงห้า ลิตรขึ้นไปเลย อีกเรื่องหนึ่งคือการใช้งานถ้าเป็นปุ่มดิจิตอลจะกดใช้งานง่าย ถ้าคนที่ใช้งานสูงวัยนิดนึงก็จะถนัดแบบหมุนมากกว่า อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือบริการหลังการขายแล้วก็ประกัน บางแบรนด์เปลี่ยนเครื่องให้เลย บางแบรนด์ต้องส่งซ่อมลองเลือกดูนะ อย่างเครื่องนี้ของ Electric ประกันให้ สาม ปีก็ดีเลยล่ะ ส่วนถ้าอยากได้สูตรหม้อทอดไร้น้ำมันก็แอดไลน์มาเลย แปดสิบแปด เมนูข้าวหวานตกเมนูละ สี่ บาทเอง มีวิดีโอสอนทำให้ด้วยคือดีอะ